วิธีตอบสนองดุจดั่งผู้สร้าง ที่อยู่เหนือเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดชีวิตคุณ แต่วิธีที่คุณตอบสนองต่างหาก ที่เป็นผู้กำหนดอนาคตของคุณ มีหลายครั้งที่คุณอาจรู้สึกว่า ชีวิตพาคุณไปในทางที่คุณไม่ได้เลือก เหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นมา บางครั้งเหมือนกับพายุโหมกระหน่ำเข้ามา โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า และในช่วงเวลาเหล่านั้น คุณก็อาจจะรู้สึกไปว่า คุณเป็นเพียงผู้โดยสารคนหนึ่งเท่านั้น บนขบวนรถไฟที่ไม่มีเบรก แต่ความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือ คุณไม่ได้ไร้อำนาจอย่างที่คุณเคยคิดเลย คุณอาจไม่ได้ควบคุมทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในการที่จะกำหนดได้ว่า คุณจะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร การตอบสนองของคุณนั้น คือรูปแบบของพลังงาน คือความถี่ที่คุณส่งออกไป และความถี่เหล่านั้น ก็คือสิ่งที่จักรวาล ใช้ตอบสนองกลับมาหาคุณเช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญนั้นก็คือ คุณกำลังตอบสนองในรูปแบบไหน แบบเหยื่อ หรือในแบบที่เป็นผู้สร้าง ผู้ที่ยังไม่ตื่นรู้นั้น มักจะตอบสนองออกไปอย่างไม่รู้ตัว เขาอาจตอบสนองจากความกลัว ความโกรธ หรือความเจ็บปวด และทุกครั้งที่พวกเขาทำเช่นนั้น ก็กำลังสร้างความเป็นจริงชุดเดิมขึ้นมาอีกครั้ง แต่ผู้ที่เริ่มตื่นรู้นั้น พวกเขาจะเริ่มเห็นว่าทุกครั้งที่ตอบสนองกลับไป พวกเขากำลังเลือกคลื่นพลังงาน ไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีอารมณ์ใดๆ แต่เลือกที่จะไม่ถูกลากไปโดยอารมณ์ และนี่เองที่คือจุดเปลี่ยน จากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ สู่การเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของตนเอง ทุกการตอบสนอง คือคลื่นที่คุณส่งไปยังจักรวาล กฎแห่งแรงดึงดูดนั้น ไม่ได้ทำงานแค่ตอนที่คุณตั้งเป้าหมายเท่านั้น แต่มันทำงานอยู่ในทุกขณะ โดยเฉพาะตอนที่คุณรู้สึกบางอย่างต่อโลก และส่งสิ่งนั้นตอบกลับไป ถ้าเมื่อใดที่คุณตอบสนองจากความกลัว คุณกำลังบอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมรับประสบการณ์ที่ตรงกับความกลัวนี้ ถ้าเมื่อใดคุณตอบสนองจากศรัทธา คุณกำลังเปิดประตูให้โอกาส และความเบิกบานได้เข้ามา คุณไม่ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องไม่รู้สึกอะไร แต่คุณต้องรู้ว่าอะไรคือความจริงภายใน ที่คุณเลือกที่จะยืนอยู่บนนั้น และเมื่อใดที่คุณเลือกได้อย่างมีสติเช่นนั้น คุณก็คือผู้สร้างที่แท้จริง โดยในคลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจ ถึงวิธีการเลือกตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ดุจดังคุณเป็นเช่นผู้สร้าง ที่อยู่เหนือสถานการณ์ในชีวิตที่เข้ามา ไม่ใช่ผู้ที่เก็บอารมณ์ไว้ภายใน แต่คือผู้ที่ใช้พลังของตนเอง ในการปรับคลื่นความถี่ทางพลังงาน เพื่อดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับความปรารถนา ในระดับสูงของตนให้เข้ามา ผู้สร้างไม่ใช่คนที่ควบคุมทุกสิ่งในโลกภายนอก แต่คือคนที่สามารถควบคุมพลังงาน ที่เขาส่งออกไปได้ทุกครั้ง คุณลองถามตัวเองลึกลงไปในใจ ในสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต คุณตอบสนองออกไปเพราะความรู้สึก หรือเพราะว่าคุณเลือกที่จะตอบอย่างนั้น คำถามนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่มันคือกุญแจที่สำคัญ ที่จะแยกคุณออกจากความเป็นผู้ถูกกำหนด และพาคุณเข้าสู่มิติใหม่ ของการเป็นผู้สร้างได้อย่างแท้จริง ผู้สร้างไม่ได้หมายถึงผู้ควบคุมเหตุการณ์ แต่หมายถึงผู้กำหนดความถี่ของตนเอง โดยในโลกแห่งพลังงานนั้น ทุกสิ่งคือความถี่ที่มีการสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความคิดและคำพูด ล้วนส่งคลื่นบางอย่างออกไปสู่จักรวาล และเมื่อคลื่นนั้นถูกส่งออกไป มันจะเรียกหาสิ่งที่ตรงกัน ให้เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแม่นยำ นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูด และในอีกระดับหนึ่งนั้น นี่ก็คือศาสตร์ของการตอบสนองอย่างมีสติด้วยเช่นกัน เมื่อคุณตอบสนองต่อสถานการณ์ จากความรู้สึกที่หวาดกลัว คุณกำลังส่งคลื่นพลังงานความถี่ต่ำออกไป แต่เมื่อใดที่คุณตอบสนองจากความศรัทธา คุณกำลังส่งสัญญาณใหม่ออกไป ในความถี่พลังงานที่สูงขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นการตอบสนอง จึงไม่ได้เป็นแค่ปฏิกิริยาตอบกลับธรรมดา แต่มันคือการปล่อยคลื่นพลังงานออกไปสู่จักรวาล และผู้สร้างที่แท้จริงนั้นคือผู้ที่รู้ว่า เขากำลังส่งอะไรออกไป แล้วอะไรคือความแตกต่าง ระหว่างผู้ตอบสนองและผู้สร้าง ผู้ตอบสนองจะถูกอารมณ์ควบคุม ผู้สร้างเลือกอารมณ์ก่อนตอบกลับไป ผู้ตอบสนองตอบทันทีทันใดโดยไม่คิด ผู้สร้างหยุดตั้งใจ แล้วจึงส่งพลังงานออกไป ผู้ตอบสนองสร้างจากอดีตและความกลัว ผู้สร้างสร้างจากเจตนาและความชัดเจน ผู้ตอบสนองถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดกับฉัน ผู้สร้างถามว่าฉันจะสร้างอะไรจากสิ่งนี้ได้ ผู้ตอบสนองส่งพลังงานเดิมๆแบบวนซ้ำ ผู้สร้างเปลี่ยนพลังงานใหม่ ซึ่งจะไปเปลี่ยนความเป็นจริงในชีวิตต่อไป การเปลี่ยนจากผู้ตอบสนองแบบอัตโนมัติ มาเป็นผู้สร้างอย่างมีสตินั้น ไม่ได้ใช้พลังมากมายอย่างที่คิด โดยสิ่งที่ต้องใช้นั้นมีเพียงแค่ ความรู้เท่าทันต่อตนเองเพียงเท่านั้น เป็นการหยุดสั้นๆ ก่อนที่จะตอบสนองออกไป และด้วยความตั้งใจ ที่จะไม่ตอบสนองกลับไปในรูปแบบเดิม พลังของการเลือกตอบสนอง คือการเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังงาน คุณลองจินตนาการดูว่า มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับคุณ เช่นมีคนตำหนิคุณอย่างไม่เป็นธรรม แผนที่คุณหวังไว้อย่างมาก กลับต้องพังทลายลงไป หรือใครบางคนทำให้คุณรู้สึกไร้คุณค่า ซึ่งในช่วงเวลาเหล่านั้น อัตตาของคุณจะลุกขึ้นมาตอบกลับไปในทันที มันอาจอยากที่จะโต้แย้ง อยากที่จะเอาคืนในทันที อยากพิสูจน์ตัวเองให้เห็นในคุณค่า หรืออยากจะลาหายไปจากโลกในชั่วขณะนั้นก็ตาม แต่ถ้าคุณลองหยุด แล้วหายใจเข้าลึกๆ ลองถามตัวเองย้อนกลับไปว่า ถ้าฉันคือผู้สร้าง ฉันจะเลือกตอบสนองในแบบใด ถ้าฉันอยากยกระดับความถี่ของตัวเอง ฉันจะเลือกอะไรในตอนนี้ แค่เพียงคุณตั้งคำถามเหล่านี้ในใจ คุณก็ได้สลับพลังงานไปเรียบร้อยแล้ว คุณได้หยุดวงจรเก่าๆ และเริ่มวางคลื่นการสั่นสะเทือนใหม่ คุณกำลังเป็นผู้สร้างในขณะนั้นแล้ว แม้ว่าภายนอกจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปก็ตาม ผู้สร้างที่แท้นั้น จะยอมให้ความรู้สึกได้ไหลผ่าน แต่ไม่ยอมให้มันเป็นนายชีวิต การเป็นผู้สร้างนั้น ไม่ได้แปลว่าคุณต้องกลายเป็นคนที่เย็นชา หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกใดๆ มันแปลได้ว่า คุณรู้ว่าคุณมีความรู้สึกนั้นเข้ามา คุณต้อนรับมันอย่างอ่อนโยน แต่คุณไม่ปล่อยให้มันมานำทางชีวิตของคุณ ให้ไปในทิศทางที่คุณไม่ต้องการ คุณรู้สึกได้ แต่เลือกตอบสนองจากจิตที่สูงกว่า และนี่คือศิลปะแห่งการสร้างโลก ในแบบที่คุณต้องการจริงๆ วิธีสังเกตการตอบสนองแบบอัตโนมัติ พร้อมการหยุดวงจรเดิมๆอย่างมีสติ คุณไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่คุณไม่รู้ตัวว่าเกิดขึ้น และนี่คือเหตุผลที่การสังเกต คือก้าวแรกของการเปลี่ยนพลังงาน สิ่งที่คุณเรียกว่านิสัยนั้น อาจเป็นเพียงแค่การตอบสนองอย่างซ้ำๆ โดยที่ไม่มีสติมานำทาง เหตุการณ์บางอย่างในชีวิตที่เมื่อมันเกิดขึ้นมา คุณก็จะรู้สึกแบบเดิม คิดในแบบเดิม และตอบสนองกลับในแบบเดิม อย่างที่เป็นไปในลักษณะอัตโนมัติ เหมือนเป็นร่องทางพลังงาน ที่ลื่นไหลจนไม่ทันได้รู้ตัว คุณอาจเผลอพูดไปด้วยเสียงแข็ง คุณอาจเผลอถอยหนีห่างออกมา คุณอาจเผลอกลายเป็นคนที่ปิดใจ และบางครั้งคุณก็เผลอกลับไป เป็นตัวตนเดิมของคุณอีกครั้ง ในแบบที่คุณเองก็ไม่อยากที่จะเป็น คุณลองถามตัวเองดูว่า มีสถานการณ์ไหนบ้าง ที่แค่เกิดขึ้นแล้ว คุณจะรู้สึกไม่มั่นคงในทันที มีคำพูดแบบไหนบ้าง ที่เมื่อคุณได้ยินแล้ว คุณจะรู้สึกเจ็บในทันที มีใครบ้าง ที่แค่เขาเข้ามาในชีวิต ใจของคุณก็เริ่มที่จะสั่นคลอนแล้ว สิ่งเหล่านี้คือทริกเกอร์หรือจุดกระตุ้น ซึ่งมักซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ ความทรงจำ หรือความเชื่อเก่าๆ และเมื่อคุณไม่รู้เท่าทันมัน คุณก็จะปล่อยให้มันมากำหนดพลังงานของคุณ แทนที่จะเป็นคุณ ที่เลือกที่จะกำหนดเอง เมื่อการตอบสนอง คือเสียงของอดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา หลายๆการตอบสนองของเรานั้น ไม่ได้เกิดขึ้นในเวลาณปัจจุบัน แต่มาจากรอยแผลเก่าที่ยังไม่ได้รับการยอมรับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีคนไม่เห็นคุณค่าของคุณ คุณจะรู้สึกโกรธในทันที นั่นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณเคยรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่มีค่า เมื่อมีใครหายไปโดยไม่มีคำอธิบาย คุณจะรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาในทันที เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยถูกทอดทิ้งมาก่อนก็เป็นได้ เมื่อมีใครพูดจาเชิงวิพากษ์วิจารณ์ คุณจะอยากพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาในทันที เพราะว่าลึกลงไปในใจแล้ว คุณไม่ยอมรับคุณค่าของตัวเองได้อย่างแท้จริง และในทุกการตอบสนองแบบนี้ คือเสียงกระซิบจากเงา ที่ยังไม่ได้รับแสงสว่างส่องเข้ามา เงาไม่ได้ต้องการทำร้ายคุณ เงาแค่ต้องการให้คุณหยุดและรับฟัง และนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า คุณกำลังตอบสนองโดยอัตโนมัติ หนึ่ง คุณรู้สึกถูกกระตุ้นแรงเกินเหตุ จากอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนคลื่นซัดกระหน่ำในทันที สอง คุณรู้สึกว่าหมดอำนาจ เหมือนควบคุมอะไรไม่ได้ และต้องตอบกลับไปในทันที สาม คุณรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง เป็นการตอบสนองจากความกลัว เพียงเพื่อการป้องกันตัวเอง สี่ คุณพูดหรือทำอะไร แล้วภายหลังรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวของตัวเอง เป็นความรู้สึกประมาณว่า รู้นะว่าไม่น่าพูดแบบนั้นเลย ห้า คุณวนกลับไปคิดเรื่องนั้นอย่างซ้ำๆ คุณหลอนอยู่กับมันในหัว แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยไปแล้วก็ตาม โดยเมื่อใดที่คุณสังเกตตัวเองได้ คุณก็จะเริ่มเปลี่ยนพลังงานได้ การตอบสนองแบบอัตโนมัตินั้น มันไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า มีบางอย่างในพลังงานของคุณ ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณอาจไม่ต้องรู้ทั้งหมดในทันที แค่คุณเริ่มรู้ว่าตัวเองกำลังหลุด คุณก็เริ่มถอยออกจากวงจรเดิมได้แล้ว และในห้วงเวลานั้นเอง ที่คุณจะไม่ได้เป็นผู้ตอบสนองแบบเดิมอีกต่อไป แต่คุณกำลังเป็นผู้สังเกตการณ์ และผู้สังเกตก็คือผู้ที่มีพลังเหนือพลังงานอย่างแท้จริง นี่คือวิธีการเบื้องต้น ในการจับการสั่นสะเทือน ก่อนที่มันจะถูกส่งออกไป ก่อนที่คุณจะพูดอะไร ก่อนที่คุณจะตอบกลับไป ก่อนที่คุณจะคิดต่อในเรื่องนั้น ให้ลองฝึกถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ จริงๆแล้วตอนนี้ ฉันกำลังรู้สึกอะไร อารมณ์นี้มาจากเหตุการณ์ในปัจจุบัน หรือว่าจากอดีตกันแน่ การตอบสนองแบบนี้กำลังส่งพลังงานแบบไหนออกไป ฉันต้องการให้จักรวาล สะท้อนพลังงานแบบนี้กลับมาหาฉันหรือเปล่า โดยที่คำถามต่างๆเหล่านี้ จะพาคุณจากจุดที่เป็นอัตโนมัติ ไปสู่จุดของการมีเจตนา และเมื่อใดที่คุณมีเจตนา คุณก็ไม่ได้แค่เป็นผู้ที่ตอบสนองเท่านั้น แต่คุณกำลังกลายเป็นผู้สร้าง ห้า วิธีเลือกตอบสนอง ดุจดั่งคุณเป็นผู้สร้าง การเป็นผู้สร้างนั้น ไม่ได้แปลว่าคุณต้องควบคุมทุกสิ่งเสมอไป แต่หมายถึงคุณเลือกได้เสมอ ว่าจะส่งอะไรออกไปสู่จักรวาล ในทุกวันคุณมีโอกาสมากมาย ที่จะสร้างหรือทำลาย ด้วยสิ่งที่คุณรู้สึก ครุ่นคิด พูด และตอบสนองกลับไป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นตัวเลือกทางพลังงานที่คุณกำลังส่งออกไป และจักรวาล ก็จะตอบกลับมาอย่างซื่อสัตย์ โดยไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียว คำถามสำคัญก็คือ คุณจะตอบสนองในแบบที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ หรือจะตอบสนองในแบบที่ยังคงตอกย้ำ กับสิ่งที่คุณไม่ต้องการซ้ำแล้วซ้ำเล่า วิธีที่หนึ่ง หยุด เท่ากับพลัง ทุกครั้งที่คุณหยุดก่อนตอบสนอง คุณได้ตัดวงจรเก่าไปแล้วหนึ่งรอบ คนที่ตอบสนองแบบอัตโนมัตินั้น คือคนที่ส่งพลังงานเดิมออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คนที่หยุดก่อนตอบสนอง คือคนที่กล้าหยุดลมหายใจของอดีต และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่กระตุ้นอารมณ์ ใครบางคนที่พูดจากระทบจิตใจ เหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม ให้คุณหยุด และไม่ใช่เพื่อการหลีกหนี แต่เพื่อสร้างช่องว่างทางพลังงานขึ้นมา ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น กับการตอบกลับของคุณที่จะส่งออกไป โดยที่ในช่องว่างนั้นเอง คุณจะเริ่มมองเห็นได้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเลือกแบบเดิมเสมอไป หยุดสักห้าวินาที หายใจเข้าไปลึกๆ และแค่ถามกับตัวเองว่า ถ้าฉันคือผู้สร้าง ฉันจะตอบสนองแบบไหนกลับไป วิธีที่สอง ตั้งเจตนาใหม่ ก่อนจะส่งพลังงานออกไป เจตนาคือการกำหนดคลื่นความถี่ล่วงหน้า ก่อนที่คุณจะพูด ก่อนที่คุณจะคิดลึกลงไปกว่านั้น คุณสามารถตั้งเจตนาล่วงหน้าได้ว่า ฉันขอส่งออกจากพลังแห่งความรัก ไม่ใช่พลังแห่งความกลัว ฉันเลือกที่จะส่งความสงบ มากกว่าการได้รับซึ่งชัยชนะ ฉันเลือกที่จะให้ความเข้าใจ มากกว่าการตัดสินใดๆ สิ่งนี้เหมือนการตั้งคลื่นใหม่ให้กับตัวคุณ ก่อนที่จะออกอากาศคลื่นความถี่สู่จักรวาล คุณไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดยืดยาว แค่เพียงรู้จากภายในของคุณว่า ฉันรู้ว่าพลังของฉันคืออะไร และฉันก็กำลังเลือกที่จะใช้พลังนั้น วิธีที่สาม ถามคำถามที่ยกระดับจิตสำนึก พลังของคำถามนั้น คือพลังของการพาตัวเองพ้นจากคลื่นเดิมๆ เวลาที่คุณรู้สึกไม่มั่นคง ให้ลองหยุด แล้วถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ สิ่งนี้ต้องการให้ฉันเติบโตตรงไหน ฉันจะใช้สิ่งนี้ สร้างคลื่นพลังงานแบบใหม่ได้ยังไง ฉันอยากให้สถานการณ์นี้ สอนหรือสะท้อนอะไรให้กับฉัน คำถามต่างๆเหล่านี้มีพลังมาก เพราะมันจะพาคุณออกจากการโดนกระทำ ให้ไปสู่การรับรู้ในความหมาย จิตสำนึกของคุณจะถูกยกระดับขึ้น และจากจุดนั้น คุณจะไม่ตอบสนองกลับในแบบเดิมอีกต่อไป วิธีที่สี่ เช็คระดับพลังงานของตัวเอง อารมณ์ คือเครื่องมือวัดพลังงานชั้นดี ก่อนที่จะตอบสนองอะไรออกไป ให้คุณย้อนกลับมาถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันอยู่ในพลังงานระดับไหน ถ้าคุณอยู่ในพลังงานระดับต่ำ เช่นความกลัว ความโกรธ ความน้อยใจ ความอิจฉา ความรู้สึกว่าไร้ค่า คุณอาจจะยังไม่พร้อม ที่จะส่งออกอะไรไปในตอนนี้ เพราะสิ่งที่คุณส่งออกไปนั้น จะดึงดูดกลับมาทันทีในระดับเดียวกัน แต่ถ้าคุณสามารถขยับระดับพลังงานขึ้นได้เพียงเล็กน้อย เช่นจากความโกรธ มาเป็นความเข้าใจ จากความกลัวมาเป็นการยอมรับ จากความไม่มั่นใจมาเป็นความศรัทธา แค่เพียงการเปลี่ยนจากอารมณ์ระดับหนึ่ง ให้ขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่ง คุณก็ได้เปลี่ยนทั้งคลื่นพลังงาน และอนาคตของคุณได้แล้ว วิธีที่ห้าตอบสนองแบบสะท้อนสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ในสิ่งที่คุณกลัว พลังงานที่คุณตอบกลับในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่จักรวาลสะท้อนกลับในวันพรุ่งนี้ หากคุณต้องการได้รับความรัก จงเลือกตอบกลับด้วยความรัก แม้ตอนนั้นจะยังไม่ถูกรักเลยก็ตาม หากคุณต้องการได้รับการยอมรับ จงยอมรับในตัวเองก่อนในตอนนี้ แม้จะยังไม่ได้ความยินดีชื่นชมจากใคร หากคุณต้องการความอิสระเสรี จงตอบสนองกลับโดยไม่ยึดติดกับอะไร ที่เป็นสิ่งที่พยายามจะควบคุมคุณ เพราะทุกการตอบสนองนั้น คือการประกาศต่อจักรวาลออกไปว่า ฉันคือใคร ฉันเชื่ออะไร ฉันเลือกพลังงานแบบไหนในชีวิตของฉัน เมื่อคุณตอบสนองออกไปด้วยความถี่ทางพลังงาน ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการนั้นจริงๆ จักรวาลก็จะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะตอบกลับมาด้วยสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน การตอบสนอง เท่ากับการปล่อยพลังงาน เพื่อการสร้างความเป็นจริง คุณไม่ได้สร้างโลกนี้ ในช่วงเวลาที่คุณตั้งเป้าหมาย แต่คุณกำลังสร้างโลกนี้ ในทุกๆการตอบสนองของคุณ พลังงานของคุณนั้น เท่ากับคำสั่งที่ส่งไปยังจักรวาล หลายคนเข้าใจผิดว่า การ Manifest หรือการดลบันดาลนั้น คือการตั้งเป้าหมายครั้งยิ่งใหญ่ การนั่งสมาธิแล้วนึกภาพสิ่งที่อยากได้ หรือการพูดถ้อยคำย้ำจิตออกมาอย่างซ้ำๆ และก็ใช่ ทั้งหมดนั้นคือส่วนหนึ่งของกระบวนการในการสร้าง หากแต่ความจริงที่ทรงพลังยิ่งกว่าก็คือ คุณดลบันดาลความเป็นจริงของคุณ ผ่านทุกสิ่งที่คุณเป็นในแต่ละวัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คุณถูกทดสอบ เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังเฉพาะคำพูด แต่ฟังจากพลังงาน ที่อยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น หากคุณพูดออกมาว่า ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรกับความรัก แต่เมื่อมีใครบางคนมาละเลยคุณ และคุณตอบสนองกลับไปด้วยความรู้สึกที่ไร้ค่า พลังงานที่คุณส่งออกมาจริงๆนั้น ก็คือพลังงานที่บอกว่า ฉันไม่คู่ควร และนี่คือเหตุผลที่หลายต่อหลายคน ตั้งใจสิ่งหนึ่ง แต่กลับได้รับในสิ่งที่ตรงกันข้าม ทุกสถานการณ์คือแบบทดสอบของพลังงาน การตอบสนองของคุณนั้น คือบททดสอบทางพลังงานจากจักรวาล สถานการณ์หนึ่งๆจะเข้ามาถามกับคุณว่า คุณยังตอบสนองจากความกลัวอยู่ไหม คุณยังเชื่อคำพูดของคนอื่น มากกว่าความรู้สึกภายในของตัวเองหรือไม่ คุณยังต้องการให้โลกภายนอก มากำหนดคุณค่าให้ตัวคุณอยู่หรือเปล่า และในแต่ละครั้งที่คุณเลือกใหม่ แม้ว่าจะเป็นไปเพียงเล็กน้อยอย่างไร จักรวาลก็จะเริ่มรีเซ็ตการสะท้อนกลับให้คุณใหม่ในทันที และนี่คือตัวอย่างของการเปลี่ยนพลังงานจากสถานการณ์เดิม ที่จะทำให้คุณได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในสถานการณ์ที่ว่า คุณไม่ได้รับการตอบกลับจากงานที่คุณคาดหวัง คุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง เสียใจ และคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ การตอบสนองแบบเดิมนั้นก็คือ คุณจมดิ่ง โทษตัวเอง คิดว่าต้องทำอะไรให้หนักมากขึ้นกว่านี้ พลังงานที่คุณส่งออกไปนั้นก็คือ ฉันยังไม่คู่ควร ฉันต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ซึ่งจักรวาลก็จะตอบกลับมา ด้วยประสบการณ์ที่เหมือนว่า คุณต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หากเป็นการตอบสนองแบบผู้สร้าง คุณจะคิดกลับไปว่า แม้สิ่งนี้จะไม่เป็นไปอย่างที่หวัง แต่มันก็ไม่สามารถลดคุณค่าของฉันได้ ฉันยังคงเดินอยู่ในเส้นทางแห่งความเชื่อมั่นต่อไป โดยพลังงานที่ส่งออกไปนั้นก็คือ ฉันคือผู้ที่มีคุณค่า โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร และจักรวาลก็จะตอบกลับมา ด้วยโอกาสที่สอดคล้องกับความมั่นคงภายในนั้นเช่นกัน พลังงานของคุณ เท่ากับการขยับความจริงในสนามควอนตัม ในระดับสนามพลังงานควอนตัมนั้น ทุกความเป็นไปได้ล้วนมีอยู่พร้อมๆกัน โลกที่คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนั้นมีอยู่ และโลกที่คุณล้มเหลวอย่างซ้ำๆ ก็ล้วนมีอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งคำถามที่สำคัญก็คือ คุณกำลังมีการสั่นสะเทือนในแบบที่ตรงกับโลกใบไหน การตอบสนองของคุณแต่ละครั้งนั้น คือการเทพลังงานลงไป ในความเป็นจริงแบบใดแบบหนึ่ง คุณกำลังเลือกเส้นเวลาที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่ใช่ด้วยการคิดบวกอย่างเดียว แต่ด้วยการแสดงตัวตนภายในออกมา อย่างสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการนั้นจริงๆ และนี่คือเหตุผลที่ผู้ที่ตื่นรู้แล้ว ต่างให้ความสำคัญกับพลังงานมากกว่าคำพูด เพราะพวกเขารู้ดีว่า จักรวาลไม่ได้ฟังที่ความคิด แต่ตอบกลับจากระดับของพลังงาน คุณไม่ต้องพูดว่าฉันมั่นใจให้ใครฟัง แต่คุณต้องตอบสนองอย่างมั่นใจ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณเลยก็ตาม คุณไม่ต้องบอกว่าฉันคู่ควรกับความรัก แต่คุณต้องเลือกที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ ที่คอยทำลายคุณได้อีกต่อไป การตอบสนองของคุณ จึงเท่ากับพลังงานของคุณ และพลังงานของคุณ ก็เท่ากับความเป็นจริงของคุณด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้ จงเป็นผู้สร้างในทุกการตอบสนอง คุณไม่จำเป็นต้องคอยควบคุมโลกทั้งใบ แค่จงเลือกอย่างมีสติ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะตอบกลับไป บางครั้งชีวิตนั้น อาจพาเหตุการณ์ที่ยากลำบากเข้ามาทดสอบคุณ คุณอาจจะถูกเข้าใจผิด ถูกปฏิเสธ ถูกผลักออกจากพื้นที่ที่คุณรัก และในชั่วขณะที่คุณเจ็บปวดนั้น คุณอาจหลงลืมไปแล้วว่า ตัวคุณเองก็มีพลัง โปรดจงรู้ไว้ว่า พลังของคุณไม่เคยอยู่ที่เหตุการณ์ มันอยู่ที่การตอบสนองกลับไปของคุณ ที่มีต่อเหตุการณ์เหล่านั้น คุณสามารถเลือกได้ว่า จะปล่อยให้อดีตมาตอบแทนคุณกลับไป หรือจะเป็นผู้สร้างพลังงานชุดใหม่ ด้วยความตั้งใจของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณเลือกจากศรัทธา แทนที่จะเลือกจากความกลัว ทุกครั้งที่คุณเลือกหยุดฟัง ก่อนที่ตอบสนองกลับไป ทุกครั้งที่คุณเลือกเห็นบทเรียน แทนที่จะโทษโชคชะตา คุณก็ได้เปลี่ยนโลกของคุณไปแล้วหนึ่งครั้ง โปรดจำไว้เสมอว่า พลังงานที่คุณส่งออกไปนั้น คือโลกที่คุณจะได้รับกลับมา การตอบสนองของคุณ คือการดลบันดาล ในระดับพลังงาน และผู้สร้างที่แท้นั้น คือผู้ที่แม้อยู่ท่ามกลางความปั่นป่วน ก็ยังสามารถเลือกคลื่นความถี่ของตนเองได้ ตอนนี้คุณลองย้อนกลับมาถามตัวคุณเอง คุณกำลังตอบสนองต่อชีวิตจากคลื่นพลังงานแบบไหน และมีเรื่องใดในชีวิตบ้าง ที่คุณยังปล่อยให้อดีตมาคอยตอบแทนคุณกลับไปอยู่ หากวันนี้คุณต้องตอบสนองกลับไปใหม่ ในลักษณะของตัวตนที่สูงกว่าเดิมแล้ว คุณจะเลือกตอบสนองออกไปอย่างไร และหากคุณได้ยินเสียงในใจที่กระซิบกับคุณว่า ฉันสามารถเลือกใหม่ได้ ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดิมอีกต่อไป ฉันสามารถสร้างพลังงานใหม่ ได้จากณตรงนี้เลย เสียงนั่นแหละ คือเสียงของผู้สร้างในตัวคุณ ที่กำลังรอให้คุณได้ลุกขึ้นมา และเลือกความเป็นจริงใหม่ของคุณ ตั้งแต่การตอบสนองถัดไปเลยทีเดียว หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ